โอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลและสมาทานพระกรรมฐานเสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นจังหวะที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะรวบรวมกำลังใจให้เป็นมหากุศล การที่จะทำความดีให้เกิดขึ้นกับตนต้องคิดไว้เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายมันเป็นของเที่ยง เราเกิดมาเพื่อตาย แม้การเกิดอยู่ตลอดจนทั้งกว่าจะถึงวันตายมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกข์จากความร้อนจากความหิวความกระหายจากการป่วยไข้ไม่สบายความแก่เฒ่าก็มารบกวน ความปรารถนาไม่สมหวัง นี่เป็นอาการของความทุกข์ทั้งหมด ตอนนี้ถ้าเราเกิดแล้วเราก็ต้องทุกข์ ถ้าเราตายไปแล้วจะต้องเกิดใหม่มันก็เป็นทุกข์อีก ในการที่เราจะหนีความทุกข์ที่เรามาปฏิบัติความดีกันนี่เรามาหนีปฏิบัติเพื่อหนีความทุกข์ เราจะพ้นจากความทุกข์ได้ก็ถึงพระนิพพานเป็นสำคัญ แต่ขณะใดที่จิตใจของเรายังเข้าไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดเราก็เป็นผู้ไม่พ้นจากความทุกข์ ในการที่จะทำจิตใจของเราเข้าถึงพระนิพพานมันก็เป็นของไม่ยาก พยายามตัดอารมณ์ของความชั่วให้หมด ขึ้นชื่อว่าอารมณ์อารมณ์ใดเป็นปัจจัยของความชั่วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราเห็นกันง่ายๆ ก็อารมณ์ที่มีการฝ่าฝืนศีลห้าประการ ศีลห้าประการนี้จัดว่าเป็นเป็นสภาวะคืออารมณ์ของความดี ถ้าหากว่าละเมิดศีลห้าประการข้อใดข้อหนึ่งก็ตามทีนั่นชื่อว่าเราสร้างความชั่วให้เกิดกับจิต นี้ขึ้นชื่อว่าความชั่วทั้งหมดพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงพยายามละเสียคือการละด้วยกำลังของจิต เมื่อจิตเราละความชั่วแล้วกายวาจากายวาจาทั้งสองประการมันก็ละด้วย เพราะกายกับวาจานี่มันจะทำหรือว่ามันจะพูดก็เป็นไปตามจิตสั่ง ถ้าจิตสั่งดีวาจาก็พูดดีกายก็พูดดี ถ้าจิตมันสั่งชั่วกายก็พูดชั่ววาจากายก็ทำชั่ววาจาก็พูดชั่ว นี่เราก็มานั่งคุมกำลังที่ใจของเราว่าเราจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ นี่การเจริญพระกรรมฐานเขาทำกันแบบนี้ ไม่ใช่สักแต่เพียงว่าทำกัน <coughs> ทำกันปีเป็นปีๆเอาดีอะไรกันไม่ได้ แต่เพราะว่าใจมันเลว ตัวอย่างในสมัยองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเขาฟังเทศน์กันจบเดียว เขาก็เป็นพระอรหันต์บ้าง ฟังเทศน์จบเดียวก็เข้าป่าไปฝึกปฏิบัติสำรวมกำรวบรวมกำลังใจตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ไม่ช้านานเท่าไหร่เขาก็เป็นอรหันต์กันหมด ก็ไม่มานั่งฟังกันทุกวันทุกวันอย่างกับพวกเราทั้งหลายที่ฟังกัน นี่ดีไม่ดีฟังไปฟังมาเลยเป็นของธรรมดาไป ไอ้ผลที่ฟังก็ไม่ได้ปฏิบัติยกทิ้งไปเสียปฏิบัติแต่ความชั่วเข้ามาแทนที่ นี่คนเราจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ใจ ถ้าใจมีสภาพจำแค่อย่างเดียวมันก็ไม่มีความชั่ว นี่ความชั่วที่จะมีกับเราได้ก็เพราะอาศัยใจมันไม่จำ <coughs> ดูตัวอย่างพระราธะ บวชตัวเมื่อภายแก่ขอพระกรรมฐานจากพระพุทธเจ้ายันพระนิพพาน พระพุทธเจ้าสอนได้เพียงย่อๆท่านก็ไปอยู่กับพระสารีบุตรไม่ทันจะถึงพรรษาท่านก็เป็นอรหัตผล นี่ว่าทำกันได้อย่างไงวิธีทำได้แบบนั้นก็เพราะจิตมันมีสภาพจำจำแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ คือว่าทำหูของเราให้มันเป็นหูเนื้อทำตาของเราให้เป็นตาเนื้อ ไม่ใช่ทำตาเป็นตากระทู้หูเป็นหูกระทะ ไอ้ตากระทู้นั่นตามันมากแต่มันมองไม่เห็นอะไร หูกระทะหูมันใหญ่แต่ฟังอะไรไม่ได้ยิน เอสภาพหูของเรามันต้องเป็นหูเนื้อตาเนื้อมองเห็นได้ฟังอะไรได้ยินได้และจิตมีสภาพจำ นี่เมื่อจำแล้วเราจำกันยังไงนี่เราพูดกันมานานให้สำหรับท่านมักปฏิบัติที่มาใหม่จำไม่ได้ว่าหนึ่งเราต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ จำแล้วก็นำไปปฏิบัติเราไม่จะไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง ไม่ยุให้ใครเขาทำลายศีล ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว นี่ฟังกันเพียงแค่จบเดียวก็ต้องจำไปเลย ฆราวาสก็มีศีลห้าพระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด สำหรับพระที่มีจริยาไม่ดีก็เพราะว่ามีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่ครบถ้วน ก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี้พูดกันในฟังทุกวันไม่กี่วันก็จบ ย้อนกันไปย้อนกันมาถ้ายังมีจริยาไม่ดีก็แสดงว่าเลวเกินไป ไม่สมควรกับผ้ากาสาวพัส ในประการที่สอง ต้องมีสมาธิตั้งมั่นนี่ถ้าจิตมีสภาพจำไอ้ตัวจำนี่มันเป็นตัวสมาธิ เป็นของง่ายๆจำยังไงจำว่าเราจะไม่ละเมิดศีลนี่เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เราเข้าทำให้เราเข้าถึงพระนิพพาน รายการที่สองอารมณ์จิตจำสภาวะของศีลไว้รักษาอารมณ์ของศีลให้ครบถ้วน เพราะว่าถ้าศีลมีอารมณ์ครบถ้วนและปฏิบัติได้ครบถ้วนจริงๆเราก็ตัดอบายภูมิได้ เราไม่ไปเกิดในนรกนี่เป็นผลอันหนึ่งที่เราจิตมีสภาพจำศีลแล้วก็ปฏิบัติในศีล เออถ้าอารมณ์มันทรงอยู่ในศีลบริสุทธิ์ก็ชื่อว่ามีจิตเป็นสมาธิ ตอนนี้เมื่อจิตเป็นสมาธิจิตมีกำลังก็ใช้ปัญญาช่วยให้เราทำลายความทุกข์ให้หมดไป การจิตมีสภาพจำศีลแล้วก็ทรงศีลให้บริสุทธิ์จำศีลเป็นผู้มีศีลทรงศีลให้บริสุทธิ์มีสมาธิในศีลานุสติกรรมฐาน นี่มันก็ยังไม่พ้นยังไม่ถึงพระนิพพาน แต่ก็ใกล้เข้าไปแล้วถ้าจิตทรงศีลได้เป็นสมาธิเราก็เกิดเป็นพรหมได้จัดว่าเป็นพรหมจรรย์ เพราะเรามีความประพฤติเยี่ยงพรหมมีธรรมปีติเป็นปกติ นี่การที่เราจะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานตัวนี้ก็ใช้ปัญญา ไอ้ตัวปัญญาในความจริงมันก็หาไม่ยากแต่ว่าสภาพของจิตเรามีสภาพจำหรือเปล่า ถ้าเรามีสันดานไม่จำแล้วก็มันก็ลงนรกกันทั้งหมด ไม่มีใครเหลือ กรรมเล็กกรรมใหญ่ การแนะนำพร่ำสอนตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของศีลในเรื่องของสมาธิในเรื่องของปัญญาเราพูดกันมาจนน่าเบื่อ พูดกันจนเป็นของธรรมดาไป แต่ว่าสิ่งสภาพวัตถุทั้งหลายของสงฆ์จะเสียหายไม่มีใครมอง นี่แสดงว่า จิตมันมีสภาพไม่จำจิตพอใจในอบายภูมิ อยากลงนรกกัน ดี อยากจะไปอเวจีหรืออยากจะไปโลกันก็ไปตามอัธยาศัย ดูตัวอย่างเทวทัตเป็นสำคัญอยู่ในสำนักขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็มีสันดานชั่วๆแบบนี้แต่ทุนนี้ไปอเวจีมหานรก นี้ถ้าหากว่าเราปรารถนาจะไปพระนิพพานจิตเราจำหรือเปล่าล่ะพระพุทธเจ้าบอกว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปรีเทวทุกขโทมนัสอุปายาสเป็นต้นความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ อันนี้จิตเราก็มองเห็นอยู่นี่ตาถ้าเรามีตาเนื้อ <coughs> เราก็จะเห็นสภาพของคนที่เกิดมาก่อนเราเขาแก่ไปกว่าเรา นี่ชาปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์เป็นชราปิทุกขังความแก่เป็นทุกข์ นี่ความป่วยไข้ไม่สบายปรากฏมันก็มีอยู่แล้วให้เราเห็นตัวเรามันก็ป่วย ไอ้ตัวเราก็แก่ถ้าเด็กก็แก่ขึ้นทุกวันถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็แก่ลงทุกวัน นี่มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ตายให้เราดูทุกวัน นี่สภาพของจิตเราจำมั้งหรือเปล่า <coughs> เคยนึกไหมว่าเราจะมีสภาพเป็นอย่างนั้น แล้วก็เรามีอารมณ์จำมั้งหรือเปล่าว่าเราเกิดมาในกี่วันแล้วมันเต็มไปด้วยความทุกข์ ตั้งแต่วันเกิดมาถึงวันนี้มันมีความสุขบ้างหรือเปล่า ถ้าเรานึกว่าชีวิตวันใดวันหนึ่งของเรามีความสุขนั่นแสดงว่าจิตใจของเราพอใจในอบายภูมิ เพราะมันหลอกตัวเองมันไม่มีปัญญา ถ้าเรามีปัญญาจริงๆเราจะเห็นว่าไอ้ตอนตื่นขึ้นมาเช้าๆเนี่ยเราไม่ได้ล้างหน้ามันก็เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจความทุกข์ก็แปลว่าความไม่สบายกายไม่สบายใจ หน้าหน้ามันกลางที่ตาเกิดกระฟันไม่ได้แปลงเราก็ไม่สบายกายไม่สบายใจนี่มันเป็นอาการของทุกข์จิตมันจำหรือเปล่า แล้วตื่นขึ้นมาแล้วมันจะต้องเข้าห้องน้ำปูจาระปัสสาวะ อาการปวดอุจจาระปัสสาวะเป็นอาการของความทุกข์มันไม่ใช่ความสุข มันดิ้นรนด้วยประการทั้งปวง แต่หาที่ถ่ายไม่ได้มันก็มีอาการกระสับกระส่ายเสียดแทงด้วยประการทั้งปวง นี่เป็นอาการของความทุกข์จิตมันจำหรือเปล่า หรือว่าอยากจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะพอถ่ายแล้วก็สบายใจถือว่ามันเป็นสุข ในการถ่ายครั้งหนึ่งมันพอแล้วหรือยังในชีวิตของเรา มันมีตลอดวันจัดเป็นนิพพัตทุกข์ทำไมเราจึงไม่จำกัน นี่คนนี้เขาจะไปพระนิพพานเขาจำหมด นี่เมื่อถ่ายอุจจาระปัสสาวะแล้วกิจอื่นที่จะต้องมีมาก็คือหิวข้าวอยากจะกินอาหาร ความหิวก็มาเบียดเบียนตัวความหิวก็ความว่าหายเป็นอาการของความทุกข์ ถ้าไม่ได้กินมันก็มีอาการเสียดแทงอยู่ตลอดเวลา นี่ถ้าเรากินอิ่มเดียวมันอิ่มตลอดชีวิตไหม มันก็ไม่ตลอดชีวิตวันหนึ่งกินหลายครั้งหลายหิว หิวกี่ครั้งก็ทุกข์เท่านั้นอยากกี่ครั้งก็ทุกข์เท่านั้น ได้กินไปจนตายมันก็ไม่เลิกกิน ถ้ามันยังไม่ตายอีกมันก็จะกินต่อไป นี่ขึ้นชื่อว่าความทุกข์มันมีประจำอยู่ทุกวันแต่สภาพจิตของเรามองเห็นมั้งหรือเปล่า จิตของเราไม่ลองเห็นไม่มองเห็นก็แสดงจิตของเราเป็นจิตที่ไร้ปัญญา ที่ทุกข์มีจริงแต่เราไม่เคยมองเห็นความทุกข์ นี่ถ้าเรามองเห็นความทุกข์แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรบ้าง ทุกข์นี่พระพุทธเจ้าเรียกว่าอริยสัจความจริงที่พระอริยพระอริยเจ้าเข้าถึง ในความจริงที่ทำบุคคลให้เป็นพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าทุกท่านที่จะเป็นพระอริยเจ้าได้ก็เพราะเห็นทุกข์เป็นสำคัญ รู้ว่าการเกิดมานี้มันมีความทุกข์ทุกลมหายใจเข้าหายใจออก นี่มันตัวทุกข์ ถ้าเราเกิดต่อไปข้างหน้าอีกมันก็ทุกข์แบบนี้จะเกิดอีกกี่แสนชาติกี่แสนกัปมันก็เท่านี้แหละทุกข์แบบนี้เหมือนกัน นี่เราก็ถ้าเราไม่ต้องการความเกิดเราต้องการพระนิพพานแล้วก็เดินเข้าไปหาว่าอะไรมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เหตุที่ให้เกิดความทุกข์ก็ได้แก่ตัณหาคือความอยาก อยากจะเกียรติกายอยากจะเกิดอีก อยากจะให้ชีวิตมันทรงอยู่ ไม่อยากจะให้มันตายต่อไป หรือว่าเกิดมาแล้วก็อยากให้มันทรงตัวไม่อยากแก่ไม่อยากตาย ความแก่เข้ามาถึงความตายเข้ามาถึงก็ดิ้นรนอยากให้พ้นความแก่ความตาย ตัวอยากนี่มันเป็นตัวโง่เป็นตัวตัดปัญญา ไม่ใช่ตัวปัญญาเป็นตัวของอบายภูมิ นี่เราจะเข้าถึงพระนิพพานได้แล้วก็ต้องตัดตัวอยากคือความโง่เสีย ไม่อยากอะไรที่เราจะพึงตัด เราก็ตัดความอยากการเกิดเป็นมนุษย์การเกิดเป็นเทวดาและการเกิดเป็นพรหม เห็นว่าเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีเป็นปัจจัยเป็นดินแดนแห่งความทุกข์ เราไม่เอาเราจะไปพระนิพพานจุดเดียว มีคนที่ไปพระนิพพานเขาทำยังไง ก็มีเหตุอยู่สามอย่างเท่านั้นที่เราจะไปพระนิพพานได้ คือหนึ่งรู้จักให้ทานการให้เพื่อทำเป็นการทำลายโลภะความโลภ เราให้ทานเพื่อตัดกิเลสไม่ถ้าไม่ใช่ทานไม่หวังผลตอบแทน ให้แล้วก็ให้ไปเลยเป็นการตัดความโลภที่เกิดในจิต โดยการที่สองเรามีศีลบริสุทธิ์ด้วยอำนาจของพรหมวิหารสี่ ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่ศีลแล้วก็บริสุทธิ์ถ้าเราไม่มีพรหมวิหารสี่ศีลมันก็ไม่บริสุทธิ์ นี่ทั้งพระทั้งเณรทั้งฆราวาสเหมือนกัน แต่ความจริงพวกพระนี่ได้เปรียบกับฆราวาสมากเพราะมีสิกขาบทถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดที่ต้องปฏิบัติ แต่ความจริงเนี่ยมีมากกว่านั้น ถ้าปฏิบัติศีลได้ครบสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบทแล้วก็เรื่องที่ต้องว่าต้องตักต้องเตือนกันไม่มี ไม่มีจุดบกพร่องอะไรสักนิดหนึ่ง หาข้อตำหนิติเตียนกันไม่ได้เลย ไอ้ที่เราเป็นผู้เผลออยู่เพราะเราไม่มีศีล ก็ต้องพูดว่าเป็นนักบวชที่ไม่มีศีล ถ้าเราศีลพร่องก็แสดงว่าไม่มี ไม่มีแล้วเป็นอะไรก็เป็นฆราวาส นั่นสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ละเอียดละออพอแล้ว ถ้าเราเคารพเคารพและปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยไม่มีเรื่องอะไรต้องเตือนกันเลยสบายพระปณิพานง่าย ช่องว่างที่จะไปอบายภูมิสำหรับพระไม่มีเลย ถ้ามีความเคารพในสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ว่าที่เรามีช่องว่างเปิดช่องโหว่ให้อาบัติมันกินนี่ก็แสดงว่าใจเราไม่รักศีล เมื่อใจไม่รักศีลศีลมันก็ไม่มีในใจมันก็เหลือแต่เปลือก ถ้าเหลือแต่เปลือกเป็นครองผ้ากาสาวพัสก็มีอเวจีเป็นที่ไป นี่ครับว่าเราต้องการจะไปพระนิพพานเมื่อเรามีพรหมวิหารทั้งสี่ประการศีลก็ตั้งมั่น ศีลตั้งมั่นจิตถ้าลงทรงวิหารสี่มันก็เป็นใจที่เป็นจิตที่ทรงสมาธิ นี่อารมณ์เยือกเย็นมีความสบาย มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เพราะใจมันเย็น คนที่ไร้สติสัมปชัญญะขาดละเมิดสิกขาบทต่างๆเพราะขาดพรหมวิหารสี่จิตมันร้อน มันถูกไฟนรกเผาใจมันคิดไม่ออกนึกไม่ได้ จำไม่ได้ เพราะไฟมันนรกมันเผาผลาญใจ นี่มันในเมื่อจิตเราทรงพรหมวิหารสี่ได้ปกติแล้วศีลมันก็บริสุทธิ์เอง นี่ทรงพรหมวิหารสี่นี่มันตัด มันเป็นการตัดโทสะและพยาบาท นี่กิเลสตัวที่สองที่เราจะเข้าพระนิพพานเราจะพังมันได้ด้วยอำนาจพรหมวิหารสี่ นี่พรหมวิหารสี่ของคนไหนจะบกพร่องหรือไม่บกพร่องดูกันแค่ศีล ดูศีลเท่านั้นแหละพอถ้าศีลบกพร่องแล้วก็พรหมวิหารสี่ไม่มี ถ้าพรหมวิหารสี่ไม่มีทำไงไปนรก ถ้าพรหมวิหารสี่ครบส่วนศีลไม่บกพร่องแสดงว่าจิตคนนั้นก็เป็นสมาธิมีอารมณ์ตั้งมั่นมีความเยือกเย็น การเจริญสมาธิเราต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์เยือกเย็นของใจ นี่เมื่อใจมันเย็นไฟนรกไม่เผาแล้ว ความสบายใจมันก็เกิดปัญญามันก็เกิด ตัวปัญญามันเกิดเกิดเพราะอารมณ์จิตมันเย็น ที่จิตมันไม่ไม่ปัญญาไม่เกิดก็เพราะจิตมันร้อนมันก็คนเดียวถูกแดดเผาจัดจัดถูกไฟเผาจัดจัดมันร้อนมันคิดอะไรไม่ออก ถ้าอารมณ์ใจมันเยือกเย็นแล้วนั่งเย็นๆสบายนั่งในห้องแอร์นี่ สมองมันโปร่ง ข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตของเราก็เหมือนกัน ถ้าลูกถูกกิเลสไฟคราคะคิไฟคราคะโทสะคิไฟก็โทสะโมหะคิไฟก็โมหะ ไฟกิเลสทั้งสามรายการนี้มันเผาให้เราร้อนมันก็คิดอะไรไม่ออก แล้วไฟสามกองนี่มันเผามันเผาไงมันเผาแทนไฟนรก เมื่อถูกเจ้าสามไฟสามกองมันเผาแล้วมันมันเล่าร้อนในเมื่อขณะที่เป็นอยู่ตายแล้วมันก็ดิ่งลงนรกไปก็เรียกว่าไฟนรก นี่เมื่ออารมณ์จิตสบายและปัญญามันเกิดเกิดยังไงคนนั่งสบายสบายมีอารมณ์สบายก็มองเห็นได้เลย ว่าเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นของมีจริง และโลกนี้ทั้งโลกนี้โลกไหนก็ตามถ้าเรายังมีความเกิดอีกมันเต็มไปด้วยความทุกข์ <coughs> จะหลบไปเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมมันก็หลบได้ชั่วคราวเท่านั้น มันหลบไม่ได้ตลอดกาลตลอดสมัย หมดบุญวาสนาบารมีจากเทวดาหรือพรหมมันก็ต้องลงมาเกิดเป็น เป็นคนเป็นสัตว์เป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ไม่เป็นเรื่อง เราไม่เอา ตัดสินใจเด็ดขาดขึ้นชื่อว่าความเกิดต่อไปไม่มีสำหรับเรา เราไม่ต้องการความเป็นเทวเป็นคนไม่ต้องการเป็นเทวดาไม่ต้องการเป็นพรหม เราต้องการเฉพาะพระนิพพาน เราจะไม่มัวเมาในชีวิตเราจะไม่มัวเมาในทรัพย์สินถือว่าชีวิตและทรัพย์สินไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ตายแล้วร่างกายมันก็จมอยู่กับพื้นดินทรัพย์สมบัติเราก็นำไปไม่ได้ ขณะที่มีชีวิตอยู่เราก็จะทรงกายไว้อยู่ ทรงมันเข้าไว้เพื่อรักษาไว้ชั่วขณะตายแล้วก็แล้วกันไป ตัดความห่วงเสียตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลิก <coughs> อยู่ก็ต้องทำมาหากิน แต่ว่าทำมาหากินมาตายแล้วมันจะไปไหนก็ช่างของมันไม่ต้องห่วง อย่าว่าแต่เราห่วงสมบัติแม้แต่ร่างกายเราก็ไม่ต้องการจะห่วง ไม่ห่วงยังไงเราไม่ต้องการร่างกายคือขันธ์ห้าต่อไปอีกไม่เอาอีกแล้ว ขันธ์ห้าคือร่างกายที่เป็นคนก็ดี ขันธ์ทิพย์คือร่างกายที่เป็นเทวดาหรือร่างกายที่เป็นพรหมก็ดีเราไม่เอา ตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราไม่ต้องการเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน เห็นใครเขาตายก็นึกว่าไม่ช้าแล้วก็ตายตามเขา เห็นใครเขาแก่ก็นึกว่าไม่ช้าแล้วก็แก่ตามเขา เห็นใครเขาป่วยก็นึกว่าไม่ช้าแล้วก็ป่วยตามเขา ถ้ามันตายแล้วไปไหนบอกช่างมันไม่เอามันอีกแล้วไอ้ความเกิดที่เต็มไปด้วยความระยำเต็มไปด้วยความทุกข์เราไม่ต้องการมันอีก เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานเป็นแดนอมตะที่ไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความป่วยไข้ไม่สบายไม่มีการป่วย ไม่มีทุกข์แม้แต่เท่าขี้เล็บ ไม่มีทุกข์เลยในแดนพระนิพพาน เราตั้งใจตรงไว้เฉพาะพระนิพพานอย่างเดียว นี่จิตของเราตรงจริงๆดูพระโคติกะ จิตท่านตรงโดยเฉพาะตายแล้วไปนิพพาน ไปไม่ยากพระนิพพานไปง่ายๆ แต่ว่าขอให้จิตของเรามันมีสภาพจำ หูของเราเป็นหูคนตาเป็นตาคนใช้ได้ ถ้าหูเป็นหูกระทะตาเป็นตากระทูก็ไม่ไหว ไปไม่ได้ นี่ปรับปรุงกายปรับปรุงใจกันให้ดี ความบกพร่องในสำนักเรายังมีมาก มันมากเกินพอดีไปเพราะว่าคำสอนมีทุกวันวันสามเวลา แต่ว่าจุดบกพร่องอารมณ์จิตบกพร่องจริยาบกพร่องเนี่ยมันยังมีอยู่มาก มากเกินไปกว่าในสำนักต่างๆในสมัยโบราณที่เขาปฏิบัติกัน โดยมากเขาไม่ได้รับไม่ได้รับคำสอนทุกวันไม่ใช่วันอะไรเวลาแบบนี้ เดือนหนึ่งสองเดือนหรือว่าหรือว่าครึ่งเดือนจะรับคำสอนจากครูบาอาจารย์สักครั้งหนึ่งและเมื่อถึงเวลาจำเป็น เพราะฉะนั้นเขาก็สอนกันรวดเดียวคราวเดียวต่างคนต่างทำกัน และผลที่สุดท่านก็เอาดีกันได้ แต่ของเราสอนมากเกินไปเลยตกอยู่ในความประมาท จะรู้ได้ยังไงจะรู้ได้หนึ่งจริยา ที่แสดงออกมาบางทีไม่ใช่จริยาของพระ รายการที่สองทรัพย์สินของสงฆ์เตือนกันแล้วเตือนกันอีก แต่ก็ยังพบหล่นเรี่ยราดเสียหายกันอยู่นั่นแหละ ไม่มีใครสนใจ นี่แสดงถึงว่าจิตใจของเราไม่มีสภาพจำ นี่ปรับปรุงตัวปรับปรุงใจเสียทันไม่อย่างนั้นมันจะลงโลกันไปซะก่อน <coughs> ทำสัญญาเป็นสัญญาดื้อทำสัญญาเป็นสัญญาด้านทำจิตเป็นจิตบอด พอที่สุดมันจะเห็นทางไปสวรรค์เห็นทางเป็นพรหมเห็นทางไปนิพพานได้ยังไง มันต้องทำสัญญาเป็นสัญญาที่มีความสว่างไสว มีความระมัดระวังมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอ เพราะธรรมวินัยฟังกันทุกวันวินัยนี่น่าจะคล่องทุกองค์ แต่เปล่ากลับดันเป็นคล่องไม่จำไปที่นี่ ไม่ใช่คล่องจำ ทีนี้ทุกต่อทีนี้ไปก็ตั้งใจสำรวมกันซะให้ดี ไม่น่าจะเตือนกันนะเรื่องวันนี้ไม่น่าจะเตือน ถ้าฟังกันทุกวันยังต้องเตือนนี่ต้องนี่เราลงโทษตัวเราเองพิจารณาตัวเอง ไปนั่งนึกถึงว่าเราเลวมาแล้วเท่าไหร่ มันไปบวกกับความดีที่มันจะมีความดีไปข้างหน้าได้ไหม แต่ก็ ถ้าศีลบกพร่องนี่เราไปสวรรค์ไม่ได้เราเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้ ปรับปรุงมันให้ทันนะ อย่าทำตนจะใช้เสียงคันนองเกินไปจริยาคันนองเกินไปแสดงว่าใจของมันเลวมีสภาพไม่จำ อะไรต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น เอาใจจับลมให้ใจเข้าออก กำหนดจิตให้รู้อยู่โดยเฉพาะ ว่าช่วงเวลาสามสิบนาทีนี้เราจะไม่ยอมให้จิตพลาดจากลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้าเราจะรู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกจิตจับไปเฉพาะอารมณ์แรกว่าเราต้องการพระนิพพาน ตั้งใจไว้ก่อนเลยทีเดียวว่าการทำความดีอย่างนี้เราต้องการพระนิพพาน และเวลากำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกก็นึกตามไปด้วยหายใจนึกว่าพุทหายใจออกหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ พุทโธเป็นพระนามความดีของพระพุทธเจ้าเวลานี้พระพุทธเจ้าเข้าสู่พระนิพพานแล้ว ถ้าขณะใดที่จิตใจของเรายังจับคำว่าพุทโธอยู่และจิตตั้งไว้เฉพาะพระนิพพานตายเมื่อไรไปพระนิพพานเมื่อนั้น ถ้าทุกท่านขอต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา